นี่นะครับเมืองเมืองอุบลเมืองดอกบัวทำการแสดงอีกแล้วนะครับ ในการที่จะขึ้นไปตัดกิ่งไม้ อ่าเพราะว่า ล้มลงมาแล้วนี่ก็ลักษณะทำนองนี้ครับ มันก็ค้างกันค้ำกัน ก็ทำให้ต้องได้ขึ้นไปตัด แต่ เราต้องดูนะครับ เท้าของหนุ่มเมืองอุบลเรานะครับ ประดิษฐ์ขึ้นมาเองครับ ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง นะฮะใช้ทิ่มเข้าไปที่ต้นไม้แล้วก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เมื่อสามสี่เดือนที่ผ่านมาก็มีโอกาสพลาดลงมาล่วนลงลงมาที่ดิน สลบคาที่ครับ แต่หลังต่อจากนี้ต่อไปคงจะไม่ประมาทอีกแล้วว่าอย่างนั้นอ้าว อ่าก็ขอเป็นกำลังใจครับหนุ่มเมืองดอกบัว อ่านี่นะฮะทิ่มเข้าไปทิ่มเข้าไป เสียงดังจึกจึกจึก อ่าสังสังเกตที่เท้าฮะ จะเหมือนจะงอยเล็บอินทรีประมาณนั้น safety card นี่เป็นของคู่กายของเขาแล้วฮะลืมไม่ได้ ที่เขาร่วงลงมาที่พื้นเนี่ยเขาก็ไม่มี safety card เลยวันนั้น หลังจากนั้นมาความประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งความไม่แน่นอนนะ ขึ้นไปทำภารกิจเสร็จสรรพเรียบร้อย อันนี้คือขาลงนะครับ ของหนุ่มเมืองดอกบัว หรือเมืองอุบล อ่ากำลังลงมาครับกำลังลงมา ดูเท้าเขาหน่อย ดูเท้าเขานะ อ่า อ่านี่คือเครื่องทุ่นแรง ที่เมืองดอกบัวเขา ผลิตขึ้นมาเองครับ ผลิตขึ้นมาเอง โดยไอเดียบรรเจิดของเขาเองนะฮะ